สวัสดีจ้ามาจาก Pre-order Japan เช่นเคยนะจ๊ะวันนี้เราจะมาเรียนรู้วิธีการใช้เจ้าก้อนนี้กัน อันนี้นะจ๊ะจะเป็นการตั้งเวลาเลย ข้างหลังนอกจากเป็นรูชาร์จแบบนี้แล้วก็จะมีลำโพงเขาอยู่ด้านหลัง วิธีกดนะจ๊ะอันนี้อาจจะยากนิดนึงเนาะอันนี้ข้างบนจะเป็นการเปิดไฟจ้าเปิดไฟเข้าไปเลยแบบนี้ มีหลายสีนะจ๊ะ แล้วก็ในส่วนของการดูเวลานะจ๊ะนี่ส่วนนี้จะเป็นการดูวันที่นะจ๊ะแล้วก็ องศาเซลเซียสนะจ๊ะแล้วก็เวลา แล้วก็ในการที่จะเปลี่ยนนะจ๊ะเราก็กดตรงนี้เลยดูองศาฟาเรนไฮต์นะจ๊ะ ในการตั้งเวลาจ้ะอันนี้จะเป็นอยู่ด้านล่างเนาะ แล้วก็จะเป็นเวลาหนึ่งเวลาปลุกอะไรอย่างนี้ด้วยนะจ๊ะ สามารถเมื่อเขาเป็นกระพริบกระพริบอย่างนี้นะจ๊ะก็คือสามารถกดตั้งเวลาอยู่ด้านขวามือได้เลย กดขึ้นก็คือเป็นการตั้งเวลาขึ้นนะจ๊ะกดลงก็คือเป็นเวลาลงสามารถฟิกได้เลยว่าเราจะตั้งเวลาไหน อันนี้ก็คือนาทีนะจ๊ะ พอเราฟิกได้แล้วเราก็กดที่นาฬิกาอีกครั้งหนึ่งได้เลย แล้วพอกดอีกครั้งหนึ่งอันนี้ก็คือจะเป็นการตั้งเวลาอีกเหมือนเคยอันนี้เนี่ยจะเป็นการตั้งเวลา2จ้า ก็คือเป็นตั้งเวลาปลุก2เนาะ ตั้งเหมือนเดิมได้เลยกดด้านขวานะจ๊ะเพื่อเลือกเวลาขึ้นลงได้เลย แล้วก็เมื่อกดตรงเวลานะจ๊ะก็จะเป็นแบบนี้เลย